สวัสดีเพื่อนๆ ตอนแม่ตอนครับ ป่า วันนี้ป๋าไปกินหนมเส้นน้ำเงี้ยวครับ ตวยก้นผมมาเลยเด้อครับ เลยแยกอนุบาลลำปางมาหำใหญ่มาครับ ถึงนี่ครับ วัดพระเจ้าทันใจครับผม สังเกตซ้ายมือเป็นวัดนะครับ แล้วก็ผ่อขวามือครับ เลยวัดมาน้อยเดียวครับ สังเกตผ่อนี่ครับ ป้ายขาวๆ แดงๆ ใหญ่ๆ นี่ครับ เลี้ยวขวาเข้ามาจอดเลยครับ ฟาด นี่ครับผม กับร้านขนมจีนน้ำเงี้ยวซ้อไก่ครับผม ลำปางนี่ บรรยากาศภายในร้านวันนี้มาจ๊าไปหน่อยครับ คนเต็มร้านเลยครับเพื่อนๆ เมนูแนะนำเปิ้นก็มีข้าวหมูตุ๋น เนื้อตุ๋น ข้าวซอยเนื้อ ข้าวซอยหมู ขนมเส้นน้ำเงี้ยว น้ำยา ของกินเล่นสะปะสะเปดครับผม นี่ตำส้มก็มีเด้อเพื่อนๆ ข้าวก้านจิ๊น และก็ร้านนี้มีคนละเกิ่งด้วยเด้อครับเพื่อนๆ บอกไว้เลย รวมมิตรขนมหวานก็มีโด ปัดโธ่ มาร้านเดียวจบครบครับผม แต่วันนี้ขอขนมเส้นน้ำเงี้ยวเน้นๆ กำพิเศษเลยครับ 60 บาท ผ่อนี่ ปัดโธ่ ล่อตางเฟียงบ่อ้ายเหย ผ่อจิ๊นผ่อเลือดนี่ครับ บีบมะนาวใส่เข้าไปก่อนเลยครับ หอมเจียว พริก ถั่วงอก เครื่องเคียง ผักเผือกหมู่นี้หยิบเองครับ แล้วแต่ครับ เฮามักเต้าใดก็ใส่เต้าอั้นครับผม นี่ ของผมนี่เน้นพริกกับหอมเจียวนักๆ หน้อย มันเน็ดครับผม มาจดข้าวตอนได้ผมนะครับ บ่ใจ้ข้าวจ๊อนกับข้าวตอนกับว่า หนมเส้นแม่ตอนครับผม อู้ผิดไปหน้อย ลิ้นเริ่มหวันกันแล้วครับ <laughs> อยากข้าวแก่ครับ จัดเข้าไป ตะ เหมาะขนาด ขอบอกเลย น้ำเงี้ยวร้านนี้เด็ด ผ่อนี่ เลือดนี่เด้งๆ เลยครับ จัดเข้าไป เด้งอย่างลูกจิ๊นนี่ก็ไอ้แม่นนะ หรือน้ำพริกไปเป็นหน่วยไปมี ปะโธ่ แหมบืดแสบ วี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  <laughs> จดเข้าไปครับ เหมาะขนาด หนมเส้นร้านนี้เด้อ ลำแต๊นะเพื่อนๆ ร้านนี้เด็ดมาก ซ้อไก่ครับผม ดอก โอ้โห ซดน้ำมันกำลอ น้ำซุปมันล่าย น้ำหนมเส้นนี่เข้มข้นเลย ขอบอก มีดอกงิ้วหื้อตวยนะเปื้อนๆ เน็ดขนาดครับผม ต้นงิ้วจะไปสนใจ๋มันเด้อ <laughs> อันนั้นใผก็บ่ใค่ไปอะ ต้นงิ้วนั่นน่ะนะ นี่ครับ จัดเข้าไปครับ หนมเส้นลำๆ นะครับเปื้อนๆ จูนเข้าปาก เหมาะลำแต๊นะ หนมเส้นซ้อไก่นี่เด็ดขนาดเปื้อนๆ เหย แนะนำเลยครับ พิกัดก็พิมพ์ใน Google Map ได้เลย ขนมจีนซ้อไก่ครับ นี่ครับ สะดุ้งหยง ผมปักหมุดไว้ต๋ามนี้เลยเด้อ สวัสดีครับ